ในตอนที่แล้วเราพูดถึงสถิติทางคดีฆาตกรรมในการ์ตูนโคนัน มาตอนนี้เรามาพูดถึง gadget ของโคนันกันบ้างครับ ตามท้องเรื่องดร.อากาสะเป็นผู้สร้างอุปกรณ์ gadget วิเศษต่างๆให้โคนัน ไม่ว่าจะเป็นแว่นตา หูกระต่าย รองเท้าเพิ่มพลังเตะ สเก็ตบอร์ด แต่ gadget ที่เราคุ้นตามากที่สุดก็คือนาฬิกายิงยาสลบ วันนี้เรามาดูกันครับว่ายาสลบที่โคนันใช้มีอะไรให้ survey กันบ้าง จุดประสงค์หลักๆของนาฬิกายาสลบคือการยิงใส่คนร้ายให้สลบก่อนจะหลบหนี โดยโคนันเริ่มใช้นาฬิกายิงยาสลบครั้งแรกในตอนที่ 6 ตลอดทั้งเรื่องโคนันใช้ยาสลบมาแล้วทั้งหมด 76 ครั้ง นักสืบโมริโคโกโร่โดนยิงทั้งหมด 52 ครั้ง โดนคนอื่นๆ 22 ครั้ง และยิงไม่สำเร็จ 1 ครั้ง สิ่งที่คนดูคุ้นตามากที่สุดคือโคนันยิงยาสลบใส่นักสืบโมริโคโกโร่สลบ จากนั้นก็ใช้หูกระต่ายแปลงเสียงตัวเองให้เป็นเสียงของนักสืบโคโกโร่เพื่อไขคดีปริศนาต่างๆ จนนักสืบโคโกโร่ได้รับฉายาว่านักสืบนิทรา เราลองมาวิเคราะห์กันต่อว่าอาการเบื้องต้นของยาสลบของโคนันมีอะไรบ้าง
Short-acting sedative drug.
หรือออกฤทธิ์เร็วมาก
Regain full consciousness without residual effect.
หรือสามารถฟื้นคืนสติโดยไม่มีอาการสลึมสลือ
Retrograde amnesia.
หรือจำเหตุการณ์ไม่ได้ จากอาการทั้งหมดต้องบอกเลยครับ ยาสลบที่ได้ผลอย่างในการ์ตูนนั้นไม่มีอยู่จริงในโลกด้วยเหตุผล 2 ข้อ ข้อที่ 1 การให้ยาสลบนั้นทำได้ 3 แบบคือ กิน ดมยา และฉีดเข้าเส้นเลือดดำ ในกรณีนักสืบโคโกโร่ที่มักจะโดนฉีดเข้าที่ต้นคอ เป็นการฉีดเข้ากล้ามเนื้อ ซึ่งยาจะเริ่มออกฤทธิ์ที่ 15 นาที และจะทำให้สลบได้นานประมาณ 1 ชั่วโมง ซึ่งวิธีที่ทำให้ยาสลบออกฤทธิ์เร็วที่สุดคือฉีดเข้าเส้นเลือดดำ และหากต้องการให้ตื่นขึ้นมาโดยไม่มีอาการสลึมสลือเลย และจำเหตุการณ์ไม่ได้ ก็ต้องใช้ตัวยาที่จำเพาะมากขึ้น ซึ่งจะมาสู่เหตุผลข้อที่ 2 ก็คือ ตัวยาที่แรงขึ้นจะทำให้คนโดนยาสลบไม่สามารถนั่งตัวตรง เพราะฤทธิ์ยาจะทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวและนอนเรี่ยราดกับพื้นไปเลยทีเดียว แต่ถ้าจะหายาสลบที่ใกล้เคียงกับในการ์ตูนมากที่สุดก็คงจะเป็น propofal propofal เป็นยาสลบชนิดที่ฉีดเข้าเส้นเลือดดำ มีสีคล้ายนม เป็นยาสลบที่ส่วนใหญ่จะใช้แต่ในห้องผ่าตัด ออกฤทธิ์ภายใน 30 วินาที และจะสลบประมาณ 3-5 นาทีตามแต่ขนาดที่ใช้ ส่วนปริมาณที่ใช้คือ 1.5-3 มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม นักสืบโมริโคโกโร่มีส่วนสูง 182 เซนติเมตร น้ำหนักมาตรฐานของส่วนสูง 182 คือ 80 กิโลกรัม ในกรณีนักสืบโคโกโร่ที่ยังไม่เคยมีการระบุน้ำหนักในการ์ตูนเลย ดูจากรูปร่างแล้ว เราสันนิษฐานว่านักสืบโคโกโร่น่าจะมีน้ำหนักประมาณ 70 กิโลกรัม ดังนั้นโคนันจะต้องยิง propofal ในปริมาณ 210 มิลลิกรัม หรือเทียบเป็น 21 มิลลิลิตร เพื่อทำให้นักสืบโคโกโร่สลบ ตลอดทั้งเรื่องโคนันยิงยาสลบใส่นักสืบโมริมาแล้วทั้งหมด 52 ครั้ง ซึ่งหารเฉลี่ยเวลา 1 ปีแล้วจะพบว่านักสืบโมริโดนยาสลบยิงอาทิตย์ละ 1 ครั้ง นั่นก็เท่ากับว่านักสืบโมริโคโกโร่ได้รับยา propofal มาแล้วร่วม 19,020 มิลลิกรัม หรือเท่ากับ 1,092 มิลลิลิตร หรือประมาณ 1 ลิตรกันเลยทีเดียว ด้วยปริมาณยาขนาดนี้สามารถทำให้มีผลข้างเคียง คือกดการทำงานของหัวใจทำให้กล้ามเนื้อหัวใจทำงานลดลง ความดันตกลง หยุดหายใจ และที่สำคัญยา propofal ยังถือเป็นยาเสพติดอันตรายชนิดหนึ่ง ที่ครั้งหนึ่งเคยฆ่าชีวิต michael jackson มาแล้ว michael jackson The King of Pop หนึ่งในนักร้องที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งของประวัติศาสตร์ดนตรีโลก เสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2552 ด้วยอาการเสพยาเกินขนาด วันที่ 2 กุมภาพันธ์ พศ 2553 สำนักข่าว BBC รายงานว่า คอนราด เมเร่ แพทย์ประจำตัวของไมเคิล ถูกดำเนินคดีในข้อหาฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา จากการสืบสวนพบว่า ดร.คอนราด เมเร่ ได้ให้ยา propofal แก่ไมเคิลในปริมาณ 50 มิลลิลิตร เป็นเวลา 42 วัน และ 25 มิลลิลิตร เป็นเวลา 18 วัน สรุป michael jackson ได้รับยา propofal ติดต่อกันเป็นเวลา 60 วัน รวมปริมาณทั้งหมด 2,575 มิลลิลิตร หรือเท่ากับ 2.5 ลิตร หรือมากกว่านักสืบโมริโคโกโร่ 1.5 เท่า ยังมีรายงานต่ออีกว่า ดร.คอนราด เมเร่ ได้สั่งซื้อยา propofal ช่วงก่อนไมเคิลจะเสียชีวิตถึง 4 แกลลอน หรือ 15 ลิตร นั่นก็เพียงพอสำหรับทำให้คน 714 คนสลบพร้อมกันได้เลยนะ ซึ่งถ้าเราเอายา propofal ทั้งหมดนี้เอาไปให้โคนัน โคนันจะมียาสลบไว้ยิงนักสืบโมริโคโกโร่อาทิตย์ละ 1 เข็มไปอีกเป็นเวลา 10 ปีเลยทีเดียว ถ้านักสืบไม่ตายไปซะก่อนนะ